Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในการ Boss Learner Channel ในวันนี้ เราก็จะมาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กันดีกว่านะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนดาวน์โหลด มีหลายคนถามมาว่านะครับว่า ถ้าใช้โปรแกรมดาวน์โหลดนี่ดาวน์โหลดกันยังไงหรือว่าทำยังไงอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเลยนะครับ คนเข้าอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ Google ครับ Google ครับแล้วก็ คุณ พิมพ์ว่านะครับ Fraps นะครับ ขอตัดรายการแป๊บหนึ่งนะครับ เออมาผมจะไปเข้าห้องน้ำขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเอาครับกลับมาเลยนะครับ เออเราก็จะพิมพ์ว่า F R A P S นะครับ แล้วก็เขียนว่า F แล้วก็ F U L L นะครับ Fraps Full นะครับแบบเต็มนะครับถ้าเกิดแบบปกติจะดาวน์โหลดได้แค่ถ่ายคลิปได้แค่สามสิบวินะครับเข้ากดเข้าไปเลยนะครับดาวน์โหลด Fraps Full นะครับ อันนี้ได้ปะไม่ใช่ นี่ครับเออไม่ใช่ครับ เอออันไหนนออันไหนนอ เอออันนี้ อันนี้ครับ ครับ ก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ มันคุณก็จะนำมาแตกไฟล์แล้วจะได้เป็นแบบนี้ครับเรากดเข้าไปครับ ครับ ครับ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะตั้งค่าแล้วนะนี่คือเอ่ออันนี้ผมจะไม่มั่วดีกว่านะมันยุ่งยากนะอันนี้นะครับนี่คือปุ่ม นี่คือปุ่มกดเริ่มการถ่ายทำนะครับส่วนอันนี้ก็ ระดับความชัดของวิดีโอนะครับนี่ครับ เนี่ย แล้วก็การเปลี่ยนไฟล์นะครับ ใช้โปรแกรมนี้ครับ เนี่ย จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ครับว่าโปรแกรมอะไรเราก็เอาคลิปที่เราอยากได้กดตรงนี้นะครับ อยากเอาคลิปอะไรก็ของเราก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ครับ เออแล้วก็ อะไร อ๋อ ครับ เรา นี่ครับ ก็คือการใช้การดาวน์โหลดโปรแกรม fraps หรือว่า โปรแกรมถ่ายคลิปเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ เราจะลอง เมื่อเราถ่ายอะไรเสร็จแล้วเราก็ ทำทำไปเมื่อแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้ลง YouTube ได้นะครับ เมื่อคนลงคลิปแล้วคนก็กดตรงนี้ครับ แล้วใส่ username แล้วก็ pass นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้ว ต้องใส่นะครับ แล้วมันก็จะมีชื่ออะไรให้เขียนนะครับ ให้เขียนชื่อคลิปนะครับ ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอจบการ การสอน การใช้โปรแกรม fraps แล้วก็ถ่ายคลิปลง YouTube เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ